วันนี้ Heng Heng channel ขอนำเสนอ พลังหมายเลขศาสตร์หมายเลข 46 พลัง แห่ง การแสวงหา พลังแห่งโชคนะครับ เป็นเลขที่ดีมากครับ มีมิตรสหาย หลากหลาย คนรักใคร่นะครับ ชีวิตมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จดีนะครับ การงานการค้าขายมีกำไรดีนะครับ การเรียนจะได้ผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ชีวิตมีความสุขดีนะครับ เพื่อนมากพึ่งพาได้นะครับ แต่ก็เป็นคนอ่อนไหวถูกชักจูงได้ง่ายนะครับ จึง ควรระมัดระวังนะครับทำอะไรคิดให้รอบคอบนะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ ควรหมั่นทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะครับ จะช่วยในเรื่องของการถูกชักจูงในทางที่เสื่อมเสียได้นะครับ หมายเลขนี้ก็ถือว่า ดีในระดับหนึ่งนะครับ รับชมและติดตามได้ในคลิปต่อไป Heng Heng channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาติดตาม ช่อง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้รับชมทุกท่าน เทอญ